สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เพลงก็อยู่กับพี่ตุ๊กนะคะที่
ครับผม
Amorn Warranty เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีอีกคันนึงนะคะ มา
อ่า
นำเสนอ
ครับ
คือ
รุ่นนี้ก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ท่านขับรถไปไหน ก็จะเห็นแต่รถหน้าตาอย่างนี้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเพราะมันเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด
อ่า
มันอยู่ในตระกูลรหัสตัวถัง
อืม
เอฟ สามสิบ นั่นเอง
เอฟ สามสิบ ก็คือซีรีส์สาม
ใช่ ใช่ ก็คือซีรีส์สามคันที่เราจะนำมาแนะนำวันนี้ไม่ธรรมดาฮะ มันเป็นรุ่น สามสามศูนย์ อี M Sport ด้วย เป็นตัวท็อปสุด
หุย สามสามศูนย์ อี ก็คือว่ามีไฟฟ้าเข้ามาด้วย
อ่า ถูกต้อง รถรุ่นไหนก็ช่างนะ
แรง
ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์หรือ บี เอ็ม อ่ะ ถ้าเกิดมันมีคำว่า
อืม
E ต่อท้ายเนี่ย plug in แน่นอน เป็นแบบเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้
อ่า เท่ากับความแรงก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ เพราะว่าธรรมดาเครื่องยนต์อย่างเดียวมันก็แรงอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เข้าแรงม้าของมอเตอร์ไฟฟ้ามารวมกับแรงม้าของเครื่องยนต์
ค่ะ
รวมกันได้ถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้า เพราะฉะนั้น
อ่า
แรงขนหัวลุกบอกเลย หลาย ๆ ท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย รูปร่างหน้าตาธรรมดา บอกเลยฮะว่าตั้งแต่พี่ขับมานะ
อืม
ยังไม่เคยมีคันไหนแซงพี่ได้เลยครับ ยกเว้นซุปเปอร์คาร์
จริงเหรอ
<laughs> อันนี้ไม่ได้โม้
เฮ้ยขับกับเพลงดีกว่า เพลงแซงได้แน่นอน
จริงเพราะแรงม้าแรงบิดเขาสูงมากๆฮะ คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นรุ่นที่ในอนาคตรถจะเป็นรุ่นนี้หมดแล้ว มันจะไม่มีเครื่องยนต์เพียวๆแล้ว มันจะต้องมีเครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้าผสมกัน
ค่ะ อืม
ส่วนเครื่องยนต์ตัวนั้นจะเป็นเบนซินหรือดีเซลก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
วันนี้
แต่อันนี้ก็คือเติมเบนซินเนาะ
ใช่ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินขนาด สองพัน ซีซี
งั้นพาพาดูรอบรถหน่อยได้ไหมคะว่าแบบว่ามันมีอะไรบ้าง
นะฮะ ได้เดี๋ยวขอชมข้างหน้าก่อน นี่ M Sport เอกลักษณ์ของเขาคือกระจังหน้าเขาจะดำสนิทเลยนะครับ
อืม
แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยเขาจะมีช่องดับลมขนาดใหญ่อยู่สองช่อง เพื่อที่จะเอาไว้ไประบายความร้อนในชุดเบรกนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกฮะรถ M เนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ต้องขับเร็ว เบรกก็ต้องดี เพราะช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วล่ะนะ แล้วก็พามาดูอีกจุดหนึ่งที่มันจะแตกต่างจากรถทั่วๆไป เห็นฝานี่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ฝาน้ำมันนะ รถรุ่นไหนที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid เขาจะมีฝาตรงนี้ เอาไว้สำหรับเสียบชาร์จ
อ๋อชาร์จแบต
ใช
อื่ ม
คือรถคันนี้สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆ โดยที่ไม่ได้ใช้น้ำมันสักหยดเลยนะ
อืม
ได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลย
สี่สิบกิโลเมตรก็ไกลอยู่นะ
อันนั้นเขาว่ากันมานะ เยอะนะ แต่ที่เจ๋งกันนั่นก็คือว่าเราสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย โดยที่ใช้แต่มอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ไม่ติดสักแอะ มอเตอร์เพียวๆนี้วิ่งได้ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตรเลยนะ
อืม
อืม ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์คนใช้ในเมืองมากที่สุดเลยฮะ เพราะว่าเขาให้มาแบบครบมากๆ มีคู่มีคู่
<chuckles>
เจ้าของเดิมเขาติดมา
อันนี้ อ่าแกะออกก็ได้นะคะ
เออไม่ว่าจะแกะแต่ไม่แกะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะวีคูเป็นฟิล์มที่แพงมากแล้วเจ้าของเดิมเขาติดตัวแพงตัวท็อปมาเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมมันก็เลยมีราคาค่อนข้างจะสูง แล้วก็นี่ฮะออกที่เราเองฮะอมรเพสทีด
อมอนเพรสที
<laughs> ฝากโฆษณา ฮะเราขาย บี เอ็ม นี่ข้างหลังนี่ก็กว้างครับ
อ๋ออันนี้เขาก็ซื้ออันนี้มาวางนี่
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะจากโรงงานมาหรือว่าจากนู่นมาเขาจะไม่มีถาดพวกนี้มาให้นะแต่เจ้าของเดิมเขารักรถไง
อืม
เขากลัวว่าตัวอะไรอ่ะสักหลาดมันจะเสียเขาเลยตัวนี้มาวางไว้
จริง นี่นะคะ <chuckles> ก็คือที่เสียบปลั๊ก
ถูกต้อง
แล้วอันนี้มันเสียบกับกับปลั๊กบ้านได้เลยเหรอ
ไฟบ้านได้เลย อ่ะเดี๋ยวพี่จับให้ดู
อืม
เนี่ยเห็นปลั๊กป่ะ ปลั๊กไฟบ้านธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะฮะซื้อรถไฟฟ้าไปไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่ชาร์จ
อืม
เพราะว่าเขาแถมเครื่องชาร์จมาด้วยและเครื่องชาร์จตัวนี้สามารถเสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย
ค่ะ อืม
ใช้เวลาชาร์จประมาณสามชั่วโมงเท่านั้นเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วอย่างงี้มันจะ มันจะแบบกินไฟบ้านไหม
เอากินแน่นอนแต่ก็คุ้มยังไงก็ประหยัดกว่าน้ำมันค่าไฟนะพี่ลอง
อ้าวเหรอ เออก็คงถูกถูกกว่าน้ำมันอยู่แล้ว
เฉลี่ยถูกกว่าเยอะถูกกว่าครึ่งๆเลยอ่ะพี่ลองเฉลี่ยออกมาชาร์จครั้งหนึ่งอะค่าไฟสักประมาณสักยี่สิบบาทหรือสามสิบบาทเองนะแต่มันวิ่งได้แบบ
อืม อืม
ไกลอ่ะ สามสิบสี่สิบโลตกกิโลไม่ถึงบาทเลยนะคุ้มมากฮะ
คุ้มค่ะ ว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อดีมากเพราะว่าที่จอดรถมันหายากใช่ปะแล้วเวลาเราแบบมีรถอีเราก็แค่แบบบอกเขาว่าเราขอแบบชาร์จชาร์จรถหน่อยค่ะ
อืม ใช
เออ่เราก็ได้แบบจอดรถมันก็ดูแบบไฮโซขึ้นมาหน่อย
เขาเรียกว่าซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังฮะเพราะว่าท่านจะซื้อรถแล้วแถมที่จอดรถด้วย
อืม
ไปห้างเซ็นทรัลหรือห้างดังๆใหญ่ๆหาที่จอดยากๆใช่ไหมไปช่อง
ใช่
อี วีเลย
ถูกต้อง
ชาร์จแบตไปในตัวได้ที่จอดรถฟรีด้วย
อืม
นะครับ เบาะแดงเบาะแดงอย่างที่บอกฮะรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นไหนที่เป็นตัว M นะครับเบาะเขาจะเป็นสีแดง เดี๋ยวขอนั่งข้างในหน่อยแล้วกัน
แต่ว่าอันเนี้ยคือต้องพูดว่าตัว
ขอตาร์ทรถหน่อยได้ไหม
M อ่ะมันคือ M Sport ไม่ใช่แบบว่ารถ M แบบ
เป็นชุดแต่ง M Sport
อ่า
อ่า นี่สตาร์ทแล้วนะแต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องหรอกเพราะว่า รถคันนี้ถ้าเกิดเขายังมีแบตเตอรี่อยู่เขาจะไม่อนุญาตให้เครื่องติดเลยเขาจะใช้ไฟฟ้าจนมันหมดเกลี้ยงอ่ะหรือแทบจะหมดนั่นแหละฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ถึงจะใช้เครื่องยนต์ทีหลัง
อืม
นะครับ เนี่ยประมาณว่าถ้าเกิดเข้าเกียร์เดินหน้าก็ไปเลยล่ะเจ๋งมากๆเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเครื่องยนต์คือถ้าเกิดเปิดเครื่องมานี่รู้เลยว่าเป็นรถไฟฟ้าแน่นอน นี่ ปึ๊บ เป็นไง เห็นชัดๆจะจะ
อืม
เจอฝาครอบเครื่องอย่างเงี้ย ไฟฟ้าแน่นอน นะครับ รถไฟฟ้ามันไม่ได้ดูแลยากอย่างที่หลายๆคนคิดนะบอกไว้เลยเพราะว่าลูกค้าพี่หลายคนเนี่ยซื้อไปเนี่ยเขาวิ่งกันโหดมากๆวิ่งปีหนึ่งประมาณ
สี่สูบใช่ไหม อืม
ห้าหก แสนโลเอ้ยห้าหกหมื่นโลอ่ะตอนนี้รถรถยังไม่ถึงห้าปีนะแต่ BSI หมดตั้งแต่สองปีแรกแล้วเพราะมันทะลุแสน
อืม
อ่าทุกวันนี้ก็ยังวิ่งปกติไม่มีที่ว่าจะต้องไป
อ๋อ แต่ว่าคันนี้ยังนะคันนี้ยังมี
service อะไรเลย
บี เอสไอ
อุ้ยคันนี้วิ่งน้อย คันนี้วิ่งน้อยแล้วก็ BSI เนี่ยยังเหลืออยู่เพราะว่ารถมันปี
ห้าหมื่นปะ
สองพันสิบเจ็ด
อืม
อ่ะให้ดู รถปี สองพันสิบเจ็ด
รถวิ่งไปเท่าไหร่อ่ะ
วิ่งมา ห้าหมื่น โล
อืม
ใช้น้อยมากครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาออกปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ป่ะ BSI เนี่ยเขาเหลือถึงถึงปลายปีนี้เลย
อืม
นะมันห้าปี
แต่ถึงไม่มี
ยาว
BSI ก็คุ้มอยู่ดีนะคะกับรถราคานี้
เหลือถึงปีสองพันยี่สิบสอง ปลายปีหน้าเดือนนี้เดือนอะไรเดือนสิบเอ็ด หนึ่งปีเต็มๆ
November อืม
เหลืออีกปีหนึ่งเต็มๆฮะเพราะรถมันอายุสี่ปี BSI มันห้าปีใช่ป่ะเหลืออีกหนึ่งปีเต็มๆอ่ะให้ดูราคา
ค่ะ
นี่
หนึ่งล้านห้าแสน
ขออนุญาตขายของ
ห้าหมื่นบาทค่ะ
ถูกต้องคันนี้ออกห้างสามล้านเก้าหมื่น ตัวนี้เป็นตัว M ตัวท็อปสุดจะออกห้างราคาสูงหน่อยอยู่ที่สามล้านเก้าหมื่น
คือต้องบอกว่าเออ
นี่หายไปครึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งเลยอะรถยังใหม่ๆอยู่เลยอะหายไปเยอะมาก
ค่ะ ต้องบอกว่าแบบการที่เราซื้อรถมือสองอะแต่ว่าเป็นรถมือสองที่แบบออกจากศูนย์ บี เอ็ม หรือเป็นรถมือสองที่ยังมี BSI อยู่
ครับ
ซึ่งแบบ ราคามันอะคุ้มกว่าที่เราอะต้องไปออกรถมือหนึ่ง
ใช่แต่มันก็มีอยู่อย่างเดียวข้อเสียของมันนะรถมือสองมีอยู่อย่างเดียวจริงคือท่านไม่สามารถเลือกสีได้
อืม อ่า
อย่างลูกค้ามาดูอยากได้ สามสามศูนย์ อี มากๆแต่ไม่เอาสีดำผมไม่มีครับ
ค่ะ อ่า
<laughs> ผมมีแต่สีดำ
แรปไหมคะ
ลูกค้าอยากได้สีขาวก็ต้องรอ
อ่า
เนี่ยเป็นเป็นอย่างเดียวจริงๆแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยฉันตั้งใจมาซื้อรถไฟฟ้าแล้วก็สีดำนี่เลย
อืม
จบเลยประหยัดตังค์ได้หนึ่งได้ได้ครึ่งหนึ่งอะ
ค่ะ
ล้านห้าเลยนะ
เราก็ทราบราคากันไปแล้วนะคะ แล้วก็ทราบ สิ่งที่รถ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport คันนี้มีให้เรานะคะ แล้ววันเนี้ย ขอถามพี่ตุ๊กอีกว่าทำไมเราถึงต้องมาออกรถกับ
ครับ
Amorn Warranty
โอ้ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือหนึ่งท่านจะได้รถคุณภาพดีไปใช้งานแน่นอนเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยก่อนที่เราจะไปซื้อเข้ามาขายเนี่ยเรามีขั้นตอนการตรวจสอบเยอะมาก
อืม แน่นอน ค่ะ อืม
เยอะจนเราบอกหมดไม่ได้จริงๆเพราะว่าขั้นตอนบางอย่างเนี่ย เอ่อเราก็ต้องดูละเอียดเพราะเราไม่อยากพลาดเพราะถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยนั่นหมายถึงว่าชื่อเสียงของบริษัทเลยนะ
ค่ะ ใช่
เราไปซื้อรถที่มีประวัติไม่ดีมาขายลูกค้าลูกค้าซื้อไปไปตรวจเจอที่หลังโอ้โหนี่หมดเลยนะ
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นรับรองฮะว่าซื้อรถที่เรานี่ไว้ใจได้เรื่องสภาพรถและเรื่องประวัติรถและก็ประวัติเจ้าของเดิมด้วย
อืม ค่ะ
ไว้ใจได้แน่นอนฮะพอเราได้รถดีๆเข้ามาใช่ไหม
อืม
เราก็เอามาไล่เช็คใหม่ทั้งหมดเพราะเรามีศูนย์ซ่อมมีอู่ service มีอะไรครบวงจรเพราะฉะนั้นเราสามารถทำด้วยตัวเองได้ทั้งหมดไม่ต้องไปจ้างใครเขาเช็คนะครับเราก็เข้าระบบเลย
อืม
มีช่างช่วงล่างช่างเครื่องยนต์ช่างระบบไฟฟ้าแล้วก็ช่างตกแต่งจะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน นะฮะถึงจะขึ้นหน้าร้านได้และขั้นตอนที่ห้าคือเป็นตัวพี่เอง
อ่า
พี่จะเป็นคนคอย test ได้รถทุกคันที่นี่ รถทุกคันที่นี่ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าจะผ่านมือพี่ก่อน
อืม อ่า
พี่จะขับสุดๆเลยอ่ะดึง คือจับผิดเขาอะ
อืม
จนเราเราขับจนแบบโอ้โหหาที่ติไม่ได้จริงๆนั่นแหละเราถึงจะไปล้างแล้วมาจอดขาย
อา
นะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้และที่สำคัญคือรถที่ซื้อจากเราทุกคันเราจะมี warranty แถมอีกสองปี
อืม
ในกรณีที่รถที่เขาหมด warranty แล้วนะ
ค่ะ
อย่างคันนี้เหลือ warranty อยู่อีกจนถึงปีปีหน้านู่นเลยหรือปีนึงเต็มๆอ่ะอันนี้ใช้
อา ค่ะ
warranty ของเขาไปก่อนพอหมดของเขาเนี่ยเดี๋ยวมารับเพิ่มอีกสองปีเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่า
ก็ได้ที่นี่สองปี
warranty ที่เราแถมให้นี่สามารถเข้าซ่อมศูนย์อย่างเป็นทางการได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
ท่านจะอยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตหรืออยู่ตรงไหนของประเทศไทยตรงไหนมีศูนย์ใกล้บ้านท่านเข้าศูนย์นั้นได้เลย service ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
คุ้มสุดๆนะคะ
คุ้มมากครับคุ้มมากครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้มีโปรโมชันหรือว่าอะไรเพิ่มเติมที่อยากบอกอีกไหมคะ
โอ้เยอะเอาเท่าที่บอกได้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
หลักๆเลยนะครับรถทุกคันที่เอ่อเราจะส่งมอบให้ลูกค้านะฮะเราจะขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบให้ทุกคันทำความสะอาดภายนอกภายในฆ่าเชื้อโรคและท่านใดที่มาจองรถกับเรานะฮะถ้าเกิดท่านถือบัตรเครดิตของ
อืม อ๋อ
เค ที ซี ถ้าเกิดท่านจอง หนึ่งแสน บาทท่านจะได้ หนึ่งแสน แต้ม
อืมคุ้มมาก
จอง สองแสน บาทได้ สองแสน แต้มแต่ให้ได้แค่ สองแสน นะ สามแสน
อ๋อ
ไม่ไหว
อ๋อ นึกว่าได้
นะฮะแล้วก็สภาพรถหลังจากที่ท่านจองไว้เนี่ยแล้วตอนที่ท่านมารับรถเนี่ยท่านจะรู้เลยว่ารถท่านนี่น้องๆป้ายแดงเลย
อืม
ยังคิดว่าเฮ้ยเอาป้ายแดงมาเปลี่ยนให้ฉันหรือเปล่าเพราะว่ารถทุกคันอย่างที่บอกฮะเราจะคลีนนิ่งใหม่ทั้งคันนะฮะเอาไว้พร้อมส่งมอบคือเอาไปโชว์เพื่อนได้เลยเพราะเราต้องการจะขายให้เพื่อนของท่านด้วยนั่นเอง
อืม ใช่ อืม อา
นะครับ
ค่ะ
เราเลยต้องทำรถให้มันสวยที่สุด
เรียกได้ว่าอันเนี้ยคือคุ้มมากๆนะคะ กับการที่มาที่
ครับ
Amorn Warranty แล้วก็ได้รถที่เคลือบสีให้เสร็จหมดแล้ว สภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดงไปขับในราคาที่เอื้อมถึงนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาดูรถได้ที่ Amorn Warranty และพี่ตุ๊กก็อยู่ทุกวันนะคะมาหาพี่ตุ๊กได้
มาเลย อยู่ทุกวันอยู่ทุกวัน ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ